เป็นไม่เชื่อตายในตอนเบญจเพสเรื่องราวเปิดเรื่องมาที่ชายคนหนึ่งที่เขานั้นมีชื่อว่าเชน ซึ่งขณะนั้นเชนกำลังขับรถอยู่ แต่ว่าเขานั้นเพิ่งกลับจากดื่มมาเขาเลยรู้สึกมึนเมา จนเกือบมีอุบัติเหตุ แต่เขานั้นก็เบรกไว้ได้ทัน ซึ่งขณะนั้นก็มีหญิงสาวคนหนึ่งนั่งอยู่ในรถของเชนด้วย และเรื่องราวก็ตัดมาในวันที่แม่ของเชน มาทำบุญที่วัดเพื่อมาหาหลวงพ่อ ซึ่งหลวงพ่อนั้นก็คือพ่อของเชน และเป็นอดีตสามีของแม่ หลวงพ่อจึงเตือนแม่ไปว่าเชนกำลังจะอายุ ยี่สิบห้า แล้วกำลังจะเข้าสู่วัยเบญจเพสก็ให้เชนนั้นคอยระวังตัวเอาไว้ แม่จึงบอกว่าอีกไม่นาน เธอก็จะส่งเชนให้ไปเรียนต่อเมืองนอกแล้ว และขณะนั้นเองโทรศัพท์ของแม่ก็ดังขึ้น คนที่โทรเข้ามานั่นก็คือเชน แม่หน้าตาตื่นเพราะว่าเชนบอกว่าเขาเกือบรถชนมา แม่จึงรีบกลับมาที่บ้าน แต่เชนก็บอกกับแม่ว่าเขาไม่ได้เป็นอะไร และแม่ก็เตือนเชนว่าเชนกำลังจะอายุครบ ยี่สิบห้า แล้ว ช่วงนี้เป็นวัยเบญจเพสของเชน แต่เชนก็บอกว่ายุคนี้ใครก็เชื่อเรื่องแบบนั้นกัน และเชนก็ขอตัวไปนอน ซึ่งขณะที่เชนขึ้นไปหลับอยู่บนที่นอนห้องของเขา หมอนของเชนนั้นจู่ๆมันก็ยุบลงไป เหมือนว่ามีใครบางคนมานอนที่หมอนข้างๆ ซึ่งเชนก็รู้สึกตัว แต่เมื่อเขานั้นมองไปเขากลับไม่เห็นใคร เชนจึงลุกไปอาบน้ำ หลังจากที่เชนนั้นอาบน้ำแต่งตัวเสร็จ เขาก็ลงมาทานข้าวกับแม่ ซึ่งแม่ก็พูดเรื่องที่เชนนั้นจะต้องไปเรียนต่อเมืองนอก แต่เชนนั้นก็ไม่อยากไป แล้วก็บอกแม่ว่าเขาอยากหางานทำ แต่แม่ก็บอกไปว่าเชนนั้นจบมาตั้งนานแล้ว ยังไม่หางานทำเลย ไปเรียนต่อแป๊บเดียวเดี๋ยวก็จบ แล้วค่อยกลับมาหางานทำ หลังจากที่กินข้าวเสร็จ แมวเด็กในบ้าน ก็มาบอกกับแม่ว่าเมื่อกี้เธอเห็นผู้หญิงคนหนึ่งนั่งข้างเชน แต่แม่ก็บอกกับแมวไปว่าเพ้อเจ้อและอย่าพูดเรื่องแบบนี้อีก ซึ่งขณะนั้นเชนที่เดินขึ้นไปบนบ้าน เขาก็ได้ยินเสียงที่แมวนั้นบอกแม่ เรื่องราวตัดมาในคืนวันนั้น ซึ่งเชนนั้นมาเที่ยวที่ร้านของเพื่อน ขณะนั้นเองน้ำเพื่อนของเชนที่มาสาย เธอก็มาจอดรถตรงร้าน และเธอก็เดินผ่านรถของเชน และเห็นว่ามีผู้หญิงคนหนึ่งนั่งอยู่ตรงหน้ารถ เธอจึงเดินเข้ามาแล้วก็บอกกับเชน แต่เชนก็บอกว่าเขามาคนเดียวนะ เพื่อนๆก็ยืนยันด้วยว่าเชนนั้นมาคนเดียว แต่น้ำนั้นก็ไม่เชื่อ และคิดว่าเชนซ่อนสาวๆเอาไว้ ทุกคนจึงจะไปพิสูจน์ และถ้าไม่มีอย่างที่น้ำบอก น้ำต้องเลี้ยงเหล้าในครั้งต่อไป และทุกคนก็มาที่รถ ซึ่งขณะนั้นก็ยังมีผู้หญิงสาวคนนั้นนั่งอยู่ตรงหน้ารถอยู่ แต่เมื่อเชนนั้นเปิดประตูเข้าไป หญิงสาวคนนั้นกลับหายไปแล้ว ทุกคนจึงบอกกับน้ำว่าน้ำนั้นตาฝาดแล้ว และครั้งต่อไปน้ำต้องเลี้ยงทุกคนด้วย แซมเพื่อนของเชนอีกคนนึงจะบอกไปว่า แต่ว่าช่วงนี้เข้าวัยเบญจเพสของเชน อาจจะมีเรื่องแปลกๆเกิดขึ้นก็เป็นได้ แต่เชนนั้นก็ไม่ได้สนใจ และทุกคนก็เข้าไปในร้านกัน และจู่ๆวิญญาณของหญิงสาวก็ปรากฏขึ้นในรถของเชนที่เดิม เรื่องราวตัดมาที่บ้าน ขณะที่แมวกำลังเดินปิดประตูในบ้านอยู่ เธอก็ได้ยินเสียงผู้หญิงร้องไห้ เธอจึงเดินเข้าไป และเห็นว่ามีเงาของผู้หญิงคนหนึ่งอยู่ในห้อง เธอนั้นก็กล้ากลัวแต่ก็เปิดประตูห้องนั้น จนได้เจอกับเชนที่กำลังออกกำลังกายอยู่ แมวจึงถามกับเชนไปว่าเชนนั้นอยู่ในห้องกับใคร เชนนั้นบอกว่าอยู่คนเดียว แมวจะบอกว่าเมื่อกี้เหมือนว่าเห็นใครบางคน แต่เชนก็บอกว่าสงสัยตาฝาดมั้ง ไปนอนได้แล้ว และเรื่องราวก็ตัดมาในวันต่อมา เชนเขาได้มาหารองเท้าในห้องเก็บของ ซึ่งเชนนั้นเขาก็ได้ยินเสียงเหมือนมีของเล่นที่มันส่งเสียงออกมา เชนจึงพยายามเดินตามหาของเล่นชิ้นนั้น ซึ่งมันก็เป็นของเล่นนิ้งหน่องที่มีเสียงออกมาด้วย เชนจึงมาดูข้าวของที่เขานั้นเคยเล่นตอนเด็กๆ และเชนก็ได้เห็นเสื้อผ้าของตัวเอง และเขาก็เห็นเสื้อผ้าของเด็กผู้หญิงอยู่ด้วย เชนจึงค้นไปเรื่อยๆ จนได้เจอกับอัลบั้มรูป ซึ่งอัลบั้มรูปที่เชนนั้นเห็นเป็นรูปของเขาในวัยทารก ซึ่งถ่ายคู่กับเด็กทารกอีกคนหนึ่ง แต่เชนไม่รู้ว่าใคร ซึ่งขณะนั้นแม่ของเชนก็เรียกเชนให้ลงไปทานข้าวด้วยกัน และเรื่องราวก็ตัดมาในคืนนั้น หลังจากที่เชนนั้นออกไปดื่มกับเพื่อนๆ ขณะที่เขากำลังขับรถกลับบ้าน เขาก็หักรถเข้าข้างทาง เพราะว่าเมื่อกี้เขาเห็นว่ามีผู้หญิงคนหนึ่งเมื่อยืนอยู่ตรงกลางถนน เชนจึงกลับมาเล่าเรื่องนี้ให้กับแม่ฟัง แม่จึงบอกว่าช่วงนี้เชนเข้าวัยเบญจเพสแล้ว ยังไงก็ให้ระวังตัวเอาไว้ แต่เชนก็บอกว่าเขาน่ะไม่ค่อยเมาหรอก แต่ว่ามีผู้หญิงคนหนึ่งเดินตัดหน้ารถต่างหาก และตอนที่เขานั้นเดินลงมาข้างล่าง เขากลับไม่เห็นใครเลย แม่จึงเก็บเรื่องนี้มานอนคิด และเธอก็นึกย้อนไปในตอนที่ว่าช่วงที่ใกล้เข้าวันเกิดของเชนทีไร เชนก็มักจะเจ็บตัวแบบนี้ทุกที และแม่ก็เลยลุกขึ้นมาแล้วก็สวดมนต์ให้กับเชน แต่ขณะนั้นเองวิญญาณของหญิงสาวก็มานั่งที่ด้านหลังของแม่ แล้วก็มากอดแม่ วิญญาณหญิงสาวได้บอกกับแม่ไปว่าหนูเหงา ซึ่งแม่นั้นได้ยินเสียงนั้น เธอจึงหยุดสวดมนต์แล้วก็พยายามมองไปรอบๆห้อง แต่ก็ไม่เห็นใคร เรื่องราวตัดมาในวันต่อมา หลังจากที่เชนเพิ่งอาบน้ำเสร็จ โทรศัพท์ของเขาก็มีคนโทรเข้ามา ซึ่งนั้นมันเป็นไลน์กรุ๊ป เชนจึงกดรับสาย และน้ำกับแซมก็คุยกันถึงเรื่องที่ถ่ายรูปกันเมื่อคืน พวกเขานั้นเห็นอะไรแปลกๆ มันมีเงาดำยืนอยู่ตรงด้านหลังที่เชนนั้นนั่งอยู่ ภาพมันน่ากลัวมากๆเลย หลังจากนั้นทุกคนก็มาคุยกันถึงเรื่องนี้ แต่เชนก็ไม่ค่อยเชื่อเท่าไหร่ และคิดว่ามันเป็นเงาจากแสงอะไรพวกนั้น แซมจึงถามกับเชนไปว่า และช่วงนี้เชนมีเจอเรื่องอะไรแปลกๆบ้างหรือเปล่า เชนจึงนึกย้อนไปในตอนที่เขานั้นได้ยินแมวคุยกับแม่ ว่าเห็นผู้หญิงคนหนึ่งนั่งอยู่ตรงข้างๆตัวของเชน แล้วก็มีตอนที่เชนนั้นรู้สึกว่ามีผู้หญิงคนหนึ่งมาจับขาของเชนเอาไว้ ฟ้าจึงบอกกับเชนไปว่า เรื่องแบบนี้ถ้าไม่เชื่อก็ต้องฟังเอาไว้บ้างนะ เพราะว่าคนเราตอนวัยเบญจเพสน่ะมันจะเกิดเรื่องไม่ดีขึ้น หลังจากที่เชนนั้นขับรถกลับบ้าน เขาก็เห็นผู้หญิงคนหนึ่งมาล้มอยู่ตรงทางเข้าบ้านเขา เขาจึงลงมาคุยกับเธอ ซึ่งผู้หญิงคนนี้คือแม่บ้านเก่าที่เคยอยู่ในบ้านหลังนี้ และเธอก็จำเชนได้ เธอเรียกเชนว่าคนหนู และเธอก็เล่าให้เชนฟังเรื่องตอนเด็กๆ ว่าเชนนั้นน่ารักมากเลย เชนนั้นอยู่กับพี่สาว ซึ่งเมื่อเธอพูดแบบนี้ก็ทำให้เชนนั้นถึงกับงงว่าอะไรคือพี่สาว เขาเป็นลูกคนเดียว ซึ่งขณะนั้นเองลูกของป้าคนนี้ก็มารับไปพอดี จนทำให้เชนนั้นไม่ได้ถามอะไรต่อ เชนจึงกลับเข้ามาในบ้าน แล้วก็พูดเรื่องนี้กับแม่ ว่าเขาเห็นแม่บ้านคนเก่า และพูดถึงเรื่องพี่สาวของเขา มันคืออะไร ซึ่งแม่นั้นก็ไม่ยอมพูด เชนจึงบอกว่ามีอะไรก็เล่าให้เขาฟังเถอะ แม่จึงเล่าไปด้วยแล้วก็ร้องไห้ไปด้วย ว่าเชนนั้นเคยมีพี่สาวฝาแฝดแต่เธอนั้นเสียชีวิตไปก่อน เพราะอุบัติเหตุ วันนั้นพวกเรากำลังไปเที่ยวกัน พ่อนั้นเป็นคนขับ แต่พอเกิดอุบัติเหตุขึ้นก็เสียลูกสาวไป ซึ่งลูกสาวนั้นมีชื่อว่าทราย พ่อรู้สึกผิดมากๆ จนทำให้ท่านนั้นไปบวชตลอดชีวิต เชนจึงปลอบแม่และบอกว่าไม่มีใครอยากให้เรื่องแบบนี้เกิดขึ้นหรอก ไม่ต้องโทษตัวเอง เชนจึงเข้าไปกอดแม่ ซึ่งขณะนั้นวิญญาณของทรายก็ยืนมองทั้งสองคนกอดกันอยู่ตรงด้านบนบ้าน และในคืนนั้นเชนก็เข้ามาในห้องเก็บของ แล้วก็มาดูพวกเสื้อผ้าเด็กๆของพี่สาว แล้วก็เปิดดูอัลบั้มรูป ซึ่งมันก็เป็นรูปที่เชนกับพี่สาวนั้นถ่ายด้วยกันตอนวัยทารก และเชนก็ร้องไห้ออกมา วันต่อมาแม่ได้พาเชนมาที่วัดเพื่อมาหาหลวงพ่อ เชนจึงบอกกับหลวงพ่อไปว่าเขารู้เรื่องหมดแล้ว และรู้เหตุผลที่หลวงพ่อนั้นบวชไม่ยอมสึกด้วย หลวงพ่อจึงบอกไปว่าถ้าเขาสามารถชดใช้อะไรได้บ้าง เขาก็จะขอชดใช้ เชนจะบอกไปว่าไม่ต้องคิดแบบนั้นหรอก เพราะว่าเรื่องแบบนี้ไม่มีใครอยากให้เกิดขึ้น ซึ่งวันนี้เป็นวันที่เชนอายุครบ ยี่สิบห้า ปีแล้ว แม่ก็ชื่นใจที่เชนนั้นผ่านวัยเบญจเพสมาได้ ในคืนนั้นเชนได้ไปที่ร้านของแซม แต่ก็ไม่มีใครอยู่ในร้านเลย และมันก็ปิดมืดมากๆ และวิญญาณของทรายก็มาปรากฏตัวที่ด้านหลังของเชน แล้วก็บอกกับเชนไปว่าพี่เหงา แต่เชนยังไม่ทันได้หันไปมองอะไร เขาก็เห็นว่าแซมกับน้ำเอาเค้กมาเซอร์ไพรส์เขา และทุกคนนะก็มาดื่มกัน ทุกคนยังพูดดีใจกับเชนที่เชนนั้นผ่านวัยเบญจเพสมาได้ แต่พวกเขานั้นเปิดเพลงแล้วก็พูดคุยกันเสียงดัง จนบ้านข้างๆนั้นมาตะโกนด่าตรงหน้าบ้าน แซมจึงออกไปคุยแต่กลับทะเลาะกัน เขาบอกว่าเขานอนไม่ได้เลย เวลานี้เป็นเวลาตีสามแล้ว ลูกของเขานั้นนอนไม่ได้ แต่แซมนั้นก็ไม่สนใจแล้วก็ต่อว่าลุงคนนี้ ซึ่งเมื่อเชนได้เห็นเหตุการณ์ทะเลาะกันแบบนี้ เขาจึงนึกย้อนไปในตอนที่เขานั้นยังเด็กอยู่ ในตอนที่พ่อกับแม่ทะเลาะกัน เรื่องที่พ่อนั้นแอบไปมีชู้ จนถึงขั้นที่แม่นั้นต้องหยิบปืนขึ้นมา และพ่อก็พยายามแย่งปืน จนทำให้ปืนมันเกิดลั่น และเรื่องราวก็ตัดมาณปัจจุบัน หลังจากเหตุการณ์ทะเลาะกันใหญ่โต ลุงข้างบ้านเขาเกิดหยิบปืนขึ้นมา แล้วก็ยิงใส่ทุกคน ซึ่งกระสุนนั้นมันก็โดนเชนเข้าไปจังๆ หลังจากที่เชนนั้นล้มไป วิญญาณของทรายก็มายืนมองหน้าเชน และเชนก็ได้เห็นพี่สาวของเขาเป็นครั้งแรก เรื่องราวตัดมาที่วัด แม่และหลวงพ่อมายืนอยู่ตรงหน้าอัฐิของเชนแล้วก็ทราย แล้วก็พูดขอโทษลูกทั้งสองคนที่ปิดบังเรื่องนี้ ที่จริงแล้วทรายนั้นไม่ได้ตายเพราะอุบัติเหตุ แต่เธอนั้นถูกลูกหลงจากการที่แย่งปืนกันวันนั้น ทั้งแม่และหลวงพ่อจึงพูดไปว่าไม่น่าปิดเรื่องนี้ไว้เป็นความลับเลย จนทำให้วิญญาณของทรายนั้นต้องมาวนเวียนอยู่รอบๆตัว พ่อแม่จึงขอโทษเชนแล้วก็ทรายไป ซึ่งดวงวิญญาณของทรายแล้วก็เชนก็มายืนอยู่ที่ด้านหลังของทั้งสองคนนั้นด้วย และเรื่องราวมิติสยองเชื่อเป็นไม่เชื่อตาย ในตอนเบญจเพสก็ได้จบลง ซึ่งเรื่องนี้ถ้าถามว่ามันเกี่ยวกับเรื่องวัยเบญจเพสไหมนะครับผม ก็อาจจะเกี่ยวนะครับ เพราะว่าเบญจเพสเนี่ยเป็นความเชื่อของคนโบราณ ซึ่งดวงค่อนข้างที่จะแรงสำหรับบางคนนะครับ แต่บางคนเนี่ยถ้าดีก็ดีมากๆเลย แต่กลับบางคนเนี่ยเขาก็ไม่เชื่อนะ เพราะว่าผ่านมาโดยที่ไม่ได้เจออะไรเลยนะครับ แต่สำหรับตัวผมเองเนี่ยผมเชื่อเรื่องนี้ เพราะว่าผมเนี่ยก็เคยผ่านมาเหมือนกัน ถึงแม้ว่าบางคนเนี่ยอาจจะมองเป็นเรื่องบังเอิญก็ตามนะครับผม แต่ในเรื่องนี้นะครับผมตัวของเชนเนี่ยเขาไม่ทำเขาไม่ได้ทำงานแล้วก็ติดเพื่อนๆมากๆ เขาออกไปดื่มในทุกๆวัน นั่นก็เป็นสาเหตุที่เขาเนี่ยไม่ได้อยู่บ้านไม่ได้เก็บตัว และพอเจอเรื่องอะไรแปลกๆเนี่ยเขาก็ยังออกไปเที่ยวอยู่ มันเลยทำให้เขาเนี่ยต้องเจอลูกหลงในเหตุการณ์แบบนั้นนะครับผม ซึ่งทรายพี่สาวของเขาเนี่ยก็ไม่ได้ทำอะไรเชนเลยนะ เธอเพียงแค่วนเวียนอยู่รอบๆตัวเท่านั้นนะครับผมแต่มีเรื่องนึงที่ผมมองว่ามันไม่ค่อยสมจริงก็คือตอนที่ทรายนั้นเสียชีวิตไปนั่นมันคือตอนเด็กๆนะครับผม แต่ว่าวิญญาณของทรายเนี่ยที่มาตามตัวของเชนเนี่ยเป็นวิญญาณที่โตแล้วนั่นเอง เท่าที่เคยได้ยินมาถ้าวิญญาณเนี่ยเสียไปแบบไหนก็ยังคงอยู่แบบนั้นนะครับ อันนี้ไม่แน่ใจว่าทุกคนเนี่ยได้ยินมาแบบเดียวกับผมหรือเปล่า ถ้าใครมีความคิดเห็นอย่างไรกับซีรีส์ในตอนนี้นะครับผม ลองคอมเมนต์กันเข้ามาดูนะครับ เนื้อหาในคลิปนี้เป็นเพียงแค่การสปอยเท่านั้นนะครับ ถ้าผิดพลาดประการใด ผมก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยแล้วกันนะครับ ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์กันด้วย อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดคลิปต่อๆไป แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สำหรับวันนี้ไปแล้วครับ
เธอรักใครฉันไม่รู้ฉันฝันถึงงานคู่ของเราให้ใครก็ไม่เอาขอเพียงแต่เธอเท่านั้นผมพายฉันที่จะ